สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official นะครับผม เลาะสวนยามเช้าๆครับ กระบอกเช้าปานใดพี่น้องเก้าโมง กลัวๆป้าดพี่น้องมานี่ปีนี้มากอมา นี่ครับมากอ พี่น้องเคยเห็นมากอบ่ มากเกาลักนะครับนี่นี่ นี่ครับ นี่คือมากอนะครับ ที่บ้านผมมีเยอะนะครับมากอ ย่ามมันอันย่ามมันแตกมันก็ก็จะเป็นเม็ดเอาไปขัว มันอยู่หลายต้นพี่น้อง พี่น้องผู้ละคนบ่เคยเห็นได้นี่ นี่ครับมะกอครับ มะกอเข่า กำลังปีนี้มากประมาณอัน สองปีบ่มากเท่านึง ดกดกอยู่ครับปีนี้ ดกอยู่ครับนี่นี่นี่แหละครับ พี่น้องมะกอเด้อ เดี๋ยวย่ามมันอัน ย่ามมันอัน เก็บ มันก็สิ มันก็สิเหียลงดินเขาก็จะไปแกะเอา นั่นต้นหนึ่งต้นนี้บ่หมากครับนี่ อยู่สวนทางโอ้ดกดกอยู่พี่น้อง นี่ครับ มันจะติดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ พี่น้องเคยเห็นหมากกอบ่ พี่น้องผู้ลางคนบ่เคยเห็นหมากกอนะครับ บ่ค่อยมีเด้อพี่น้องแต่ว่าอยู่สวนผมมีนะครับนี่ มันเกิดเองนะครับเนี่ยมะกอนะ พี่น้องผู้ลางคนอาจจะเคยกินก็ได้ อันนี้เป็นโฮมกอ โอ้ดกดกปีนี้ดกมากเลยนี่ ป๊าดพี่น้องมึงเนี่ย นี่หมากกอนะครับหมากกอนะครับหมากกอหรือว่าหมากเกาลักเกาลัดบ่ คล้ายๆหมากเกาลัดนะครับนี่ นี่หน่วยมันจะเป็นอย่างนี้พี่น้อง โอ้หมากกอดกหลายปีนี่ ปีกายบ่หมากปีนี้หมากเปิดเงือดหลาย ป๊าดพี่น้องมึงเนี่ย พุ่น โอ้ยมาเก็บซอยกันเด้อพี่น้องเด้อพุ่นพุ่นเนี่ยดกขนาดพุ่น ป๊าดพี่น้องพุ่น โพดพอแล้ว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 ปีนี้ หมากใส่โควิด ป๊าดพี่น้องโอ้ยพุ่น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 บุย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  สะออนหมากกอสะออนหมากกอครับพี่น้อง พี่น้องผู้ลางคนบ่อาจจะบ่เคยเห็น นี่คือหมากกอนะครับหมากกอหมากกอหมากกอ กอหน่อไม้ พูดครับปู๊ดมากอดกปีนี้ป๊าดปีนี้ดกขนาดเลย นี่ แม่นหมดแล้วครับพี่น้องนี่ นี่นี่มันจะเป็นหน่วยจังสิพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ เอาไปขัวแซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้ดกดกปีนี้ ดกมากเลย ทางเพิ่นก็มีทางเพิ่นก็มี มากอดกคัก ต้นนี้หลายปีแล้ว นี่พี่น้อง เขาทาเขาทาตัวละ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะดกปีนี้นี่ พูด บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องเลาะแต่ หัวแต่สวน พูด ดกดกขนาดเลย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ติดตามช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official ต้นนี้บ่หมากพี่น้อง เนี่ยต้นนี้ก็มากอนะครับนี่ ต้นนี้ไม่หมากนะครับ แต่ว่าก็มีมีอยู่กับบ่หลาย ต้นไม่หมาก โอ้หมากแง้วเหลือน้อยหนึ่ง พาเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้ออกหลายเด้อพี่น้อง ป๊าดสะออนหน่อไม้ พี่น้องพุ่น โพดโพ หมักโม่หมักแตง ป๊าด กระโพดกระโพดเนาะพี่น้องมึงเนี่ยพุ่นป๊าด หาแดกดากหน่อไม้ โพดโพ มีแต่หน่อใหญ่ๆพี่น้องพุ่น ไปต้ม ต้มกินกับแจ่วกะปินี่แซ่บแซ่บ อันนี้เพิ่นจะเอิ้นหน่อไม้ไผ่ใหญ่นี่ หน่อไม้ไผ่ใหญ่อันนี้ แต่ว่าสวนฝั่งนั้นสิเป็นหน่อไม้ไผ่หวาน ครับ โอ้โผดโผดแล้วพี่น้อง อยู่หัวอยู่สวนเฮาเนี่ยพูดป๊าด จุกุจิกิอยู่ จุกุจิกิอยู่โอ้พวกนี้ อืมสะออนสะออนเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งหน่อไม้ไผ่ทางพุ่น พี่น้องหน่อไม้ ฝนตกดีนะครับ เต็ม กำลัง พี่น้องเอ้ยพวกนี้ สะออนคือข่อยบอกพี่น้อง หน่อไม้หน่อไม้พุ่นพุ่น พุ่นหน่อไม้พุ่น อืมพุ่น พี่ พี่หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้หน่อไม้พุ่น นี่เห็นบ่ เออ เยอะเยอะพุ่นเต็ม หน่อไม้หลายคัก เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งหน่อไม้ ออกหลายหลายกอนะครับ ออกหลายกอพี่น้องพุ่น หน่อไม้เริ่มออกแล้วพี่น้องพุ่น กอนี่ก็ออก พุ่นพุ่นปาดพุ่น ซ้ำนี่กำลังแกงแสบพี่น้องนี่ นี่ นี่ซ้ำนี่กำลังแกงแสบ อืม กอหน่อไม้หลาย นี่พี่น้องนี่ นอเห็ดจุกุจิกิพี่ นี่ ออกนอสนันวันไหวพี่น้องเห็นบ่ ทั้งผีก็มีทั้งผีก็มี โอ้ยนอนี่ใหญ่ นอใหญ่นอน้อยพี่นอใหญ่พี่น้อง สามสี่นอพุ่นพุ่น เฮ็ดหน่อไม้สมย่ายบ่อยู่ พี่นอนี่หน่อยพี่โอ้ยโผดโพมงม่วงมักแตง จวดจาดฟาดบึ้มแม่สุภาพแล้ววะ มื้อนี้พาพี่น้องเลาะเบิ่งหน่อไม้ครับ เดี๋ยวสิหามือปุ้ยพุ่น ทางปีก็ออกสนั่นพี่น้องพุ่น เต็มอยู่มาเด้อมาเอาหน่อไม้ไปแกง ผู้ใดอยาก ผู้ใดอยากแกงหน่อไม้ พุ่นออกสนั่นพี่น้องทางนั้นเข้าบ่ได้ พุ่น อือหน่อไม้ออกหลาย หน่อไม้สุดสวนปาดหน่อนี่แหงใหญ่พี่น้องห้าแดกดาก พุ่นฮอดพุ่นแล้ว อือ ปาด กำลังออกหน่อพุ่นพี่น้องพุ่น จุกุจิกิอยู่ปาดมาขุดเอานี่พี่น้อง มาเอาหน่อไม้ไปแกงแหน่ ผู้ใดกระได นี่ มึงเนี่ย พุ่นนี่นี่แกงแสบจักสีแกงแสบครับพี่น้อง คนขนนี่แกงแสบ พี่น้องเอ้ยพี่ หมักนาว ไต่ <laughs> จนงาสิหักหมักนาวก็ได้ พูด จะแม่นอันหมู่เจ้าอัน พี่น้องมาเก็บหมักนาวไปกินเนี่ยพูด พูด หมักนาวพูดเต็มขี้ดินอยู่ แถวนี้อัน หน่อไม้พี่น้องเอ้ย พูด นี่หน่อไม้ไผ่หวานนี่อันนี้ ปาดปาดปาดปูดปูดปีดปีด โพดโพดมังม่วงมักแตง เต็มอยู่พุ่นพี่น้องมึงไง หน่อไม้หลาย ลงไปทางพุ่นเบิ่ง หน่อไม้ปาด ปาด ออกคักออกแน่พุ่นพี่น้อง พุ่นนอนนอนใหญ่ๆพุ่น พุ่นนอใหญ่ สะออนคัก นี่จังสีกระแกงแสบ นี่ พุ่นกำลังออก เต็มอยู่พุ่นพี่น้อง หน่อไม้ครับ นี่โอ้ยเบิ่งแน่ ออกสนั่นหวั่นไหว หาแดกดาก เบิดแต่แนวอยู่แนวกิน เอาขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งหน่อไม้ โผดโพมังม่วงมักแตงเขากับ เขากับหญ้าก็ซ้ำกันเอาโลด อันนี้เพิ่นดำ ดำละอันดำละ อันนี้ปลามันเพิ่น โอ้ยสุดยอดสุดยอด สะออนคักพี่น้อง มักนาวกระโผดโพ โผดมักนาว สวนมะนาวฝั่งนู้นก็มีเด้อครับพี่น้องสวน ฝั่งนี้ก็มีสวน เอาอยู่ไปจังเสียละพี่น้อง หยุดเชื้อเพื่อชาติโดยความรักความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องเมื่อสุภูสุคนครับ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ พอกันคลิปหน้าครับอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคน เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับมีหยังก็สิถ่าย พี่น้องอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ